สวัสดีครับ วันนี้ขออนุญาตมารีวิวรถเข้าใหม่สวยๆ สักคันนะครับสำหรับวันนี้นะครับเป็น Volvo เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับคันนี้เป็นรุ่น T แปด Momentum นะครับผมบอกเลยว่าคันนี้นะครับพิเศษจริงๆ หายากมากๆนะครับและเป็นรถที่ดีน่าใช้งานมากนะครับเป็นปี สองพันสิบเก้า นะครับคันนี้คันนี้นะครับบอกเลยว่าเป็น SUV นะครับที่มีความคล่องตัวมากนะครับอัตราการเร่งนะครับหรือการใช้งานนะครับผมบอกเลยว่าพุ่งแน่ๆนะครับขับสนุกแน่นอนนะครับเพราะว่าเขามาพร้อมกับเครื่องยนต์นะครับ สองจุดศูนย์ นะครับคันนี้เป็นตัวเครื่องยนต์ตัวเทอร์โบนะครับ supercharge นะครับแล้วก็มอเตอร์ไฟฟ้านะครับฟังไม่ผิดแน่นอนนะครับเป็นแบบสามระบบเลยนะครับมาอยู่ในคันเดียวนะครับเพราะฉะนั้นคันนี้นะครับตัวเครื่องยนต์เนี่ยให้กำลังแรงม้านะครับที่สามร้อยยี่สิบแรงม้านะครับกำลังเครื่องยนต์เพียวๆนะพอบวกกับมอเตอร์ไฟฟ้าเข้าไปเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยเจ็ดแรงม้าผมบอกเลยว่าน้องๆ SUPERCAR เลยเห็นเป็น SUV แบบนี้นะครับไม่ต้องไปเกาะเขานะครับเขาแรงมากๆนะครับคันนี้เพราะฉะนั้นลูกค้าที่หากันอยู่ผมบอกเลยว่า Volvo คันนี้นะครับเป็น SUV ที่แรงจริงๆนะครับและน่าใช้มากๆเลยนะครับกับตอนที่ออกใหม่ๆเลยนะครับเขาเคลมไว้อยู่ที่ศูนย์ถึงร้อยเนี่ยอยู่ที่ ห้าจุดสาม วินะฟังแล้วอาจจะตกใจนะครับเพราะว่าด้วยความเป็นรถ SUV ด้วยนะครับดูคันใหญ่นะไม่น่าจะทำได้แต่บอกเลยว่าคันนี้นะครับทำได้นะครับตอนเคลมใหม่ๆนะครับตก ห้าจุดสาม วิตอนนี้เป็นมือสองแล้วอาจจะขยับขึ้นมานิดหน่อยแต่ผมบอกเลยจริงๆก็ยังแรงอยู่ดีนะครับเพราะงั้นเดี๋ยวเราพูดถึงเรื่องกำลังเครื่องยนต์กันไปแล้วนะครับเดี๋ยวเราพาชมความสวยงามภายนอกภายในของคันนี้กันก่อนดีกว่านะครับสำหรับตัว เอ็กซ์ ซี หกสิบ T แปด Momentum คันนี้นะครับอ่าสำหรับรูปโฉมหน้าตานะครับผมบอกเลยว่าสำหรับพ่อบ้านแม่บ้านนะครับที่มีใจความเป็นสปอร์ตนะครับอยากขับอารมณ์ขับรถเร็วนะครับขับรถ รวดเร็วทันใจนะครับก็คันนี้ก็ตอบโจทย์เลยนะครับดูหน้าตานะครับหน้าตาของเขาเนี่ยจะเป็นตัวโฉมไฟด้านหน้านะเป็นไฟ daylight นะครับจะอยู่ตรงกลางเลยนะครับสังเกตดูสวยงามนะครับกระจังหน้าเป็นโครเมียมนะครับก็จะเป็นตัววัสดุด้านในเนี่ยจะเป็นสีดำมันวาวนะครับสีดำมันวาวเลยนะดูหรูหราแล้วก็ตัดด้วยตัวโลโก้ Volvo เป็นโครเมียมนะครับอ่านี่ดูจากรูปโฉมนะครับตัวรถก็ได้เป็นสีเทานะครับก็เงางามนะครับสำหรับตัวนี้นะครับก็จะมาพร้อมแม็กตัวขอบ สิบแปด นิ้วนะครับจากโรงงานเลยนะครับเป็นแม็กของ Volvo เองเลยนะครับตัวด้านข้างฝั่งซ้ายเนี่ยตัวแก้มด้านข้างจะมีตัวเสียบปลั๊กอินนะครับนี่เป็นปลั๊กอินไฮบริดสามารถเสียบชาร์จได้นะครับเสียบชาร์จได้ด้วยเลยนะครับก็ช่วยในเรื่องของความประหยัดน้ำมันด้วยนะครับอ่าด้านข้างนะครับต่างๆนะครับก็ไฟเลี้ยวจากข้างมีให้ครบปกติอยู่แล้วนะครับตัวมือเปิดประตูเนี่ยก็จะเป็นตัว immobilizer นะครับทั้งสี่บานนะครับซ้ายและขวาเลยนะครับ สำหรับด้านท้ายนะครับ ตัวไฟท้ายนะ ดูจากข้างในโคมนะครับ ภาพโคมก็ใสสวยอยู่แล้วนะครับ ด้านในโคมเนี่ยจะเป็นไฟ แอล อี ดี ด้านในนะครับ สวยมากนะครับเนี่ย ดูหรูหรานะครับ ก็มีโลโก้ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับ ติดมาให้เรียบร้อยนะครับอ่าท่ออันนี้ได้เป็นท่อคู่เลยนะครับทางขวาก็จะมีตัวโลโก้ ที แปด นะครับ Twin Engine นะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัวระบบ All Wheel Drive นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการยึดเกาะถนนเนี่ย ไม่ต้องพูดถึงนะครับ เรื่องระบบ All Wheel Drive ของ Volvo นี่ขับดีนะครับ ขับมั่นคงอยู่แล้ว ทีนี้เรามาดูภายในกันบ้างนะครับสำหรับภายในนะครับ ก็หรูหราไม่แพ้ภายนอกเลยนะครับ ซึ่งโฉมนี้ทำมานะดูภายในรูปโฉมดูดีมากนะครับ ภายในคันนี้นะครับเป็น เบาะปรับไฟฟ้านะครับคู่หน้าเลยนะครับ ตัวเบาะเนี่ยจะเป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ เป็นหนังสีน้ำตาลเข้มนะครับ ภายในต่างๆนะครับ วัสดุที่ตกแต่งมานะครับ เป็นโครเมียมตัดนะครับ แล้วก็เป็นสีเทาดูสวยงามเป็นลายนะครับ วัสดุเขาดูหรูหรามากนะครับ ภายในด้านหลังนะครับ ก็กว้างขวางนะครับ กว้างขวาง ตัวเบาะสภาพเบาะปีกเบาะไม่ล้มไม่ทรุดตัวนะครับ มองมาด้านบนตัวหลังคานะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวหลังคาแบบ panoramic roof นะครับ สามารถเปิดปิดได้นะครับนี่ สามารถปิดบังแดดได้นะครับ หรือจะเป็นตัวด้านท้ายนะครับ ก็ด้านท้ายนะครับ ก็กว้างขวางนะครับนี่ เห็นไหมที่วางของเนี่ยกว้างขวางนะครับ ตัวฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะครับ เราก็สามารถเตะปิดได้นะครับนี่นะ สะดวกสบายนะครับ ต่อการใช้งาน อ่ะทีนี้เราเข้ามาภายในกันแล้วนะครับ ภายในนะ ปุ่ม start นี่ตัว start นี่เป็นเหมือนเพชรเลยไหมดูหรูหรามากนะครับ เหยียบเบรกแล้วปิด start ได้เลยนะครับนี่ ปึ๊บนี่หน้าจอดูสวยงามมากนะครับ คันนี้นะครับเลขไมล์เนี่ยจะอยู่ที่ สี่หมื่นเก้าพันเก้าร้อย กว่ากิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ ตัวเลขไมล์เนี่ยเรามีการตรวจสอบแล้วนะครับ ว่าเลขไมล์แท้แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าสบายใจได้เรื่องตัวเลขไมล์นะครับ วงพวงมาลัยก็นะครับ จับถนัดมือนะครับ เป็นหนังออกสไตล์เป็นหนังด้านนะครับ ดูสวยงามนะครับนี่ยังใหม่กริบเลยนะครับ ตัวปุ่มกดต่างๆนะครับ โลโก้ Volvo นะครับนี่ตัวเบาะด้านหน้าเนี่ยจะมี memory เบาะนะครับ ให้ถึงสองจุดด้วยกันนะครับ ตัวแอร์เนี่ยผมว่าดูหรูหรามากเลยนะ ตัวแอร์เนี่ย ปุ๊บอันนี้เปิดปิดนะครับ เป็นแค่หมุนง่ายๆเลยนะครับ คือวัสดุที่เขาทำออกมาเนี่ยสำหรับของ Volvo นะครับผมบอกเลยว่าทำมาดูหรูหราภูมิฐานนะครับ ภูมิฐานเลยนะครับ นี่อันนี้อันนี้สวยมาก ตัวจอนะครับ ตัวจอเป็นแบบใหม่เลย อันนี้ผมชอบมากนะ ตัวจอเนี่ยอย่างที่บอกนะ สมัยนี้ยุคสมัยนี้นะครับ ก็ใครๆก็ใช้นะ โทรศัพท์มือถือเป็นเป็นตัวหน้าจอทัชสกรีนนี่ทีนี้ทำมาลักษณะคล้ายๆ iPad เลยนี่เห็นไหมง่ายๆนะครับ เราก็ ว่าควบคุมกันได้ง่ายๆอยู่แล้วนะครับ ไม่ซับซ้อนนะครับ ตัวแอร์ก็สามารถกดแตะเข้าไปเนี่ย สามารถเลือกได้นะครับ เป็นเหมือน iPad เลยนะครับ เป็นคล้ายๆพวก iPad เลย ง่ายจริงๆนะครับนี่กดโค้ดปิดออกมานะครับ ปึ๊บ เดี๋ยวให้ดูจอ อันนี้จะเป็นตัว จอนะครับ ด้านหลัง นี่มีซูมได้ด้วยเห็นไหมโอ้โห เยอะจริงๆนะครับ เห็นกล้องมองหลังนะครับอันนี้ ส่วนตัวพวกวิทยุนะครับ เอฟ เอ็ม ต่างๆนะครับนี่ก็สามารถเลือกได้นะครับนี่ ตัวปรับเสียงก็ง่ายๆนะครับ ปรับได้ง่ายๆเลยนะครับ ด้านล่างเขาก็ทำไว้ให้นะครับ ตัวนี้ อ่ะทีนี้ลองมองมาด้านล่างบ้างนะครับ หัวเกียร์นะครับ นี่หัวเกียร์นะครับทำมาเป็นพิเศษเลยนะครับ นี่เป็นหัวเกียร์อย่างดีนะครับ ดูหรูหรานะครับ ตัวนี้เข้าเกียร์ก็อย่างที่เห็นกันเลยนะครับ ก็จะขึ้นหน้าจอให้เลยนะครับ ตัวเกียร์คันนี้นะครับ จะเป็นเกียร์ไฟฟ้าแบบแปด speed นะครับ เป็นแบบแปด speed นะครับ อ่าตัวนี่ไม่ต้องพูดถึงนะ ตัวปุ่ม start ปิดก็จะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ดูเป็นแบบเพชรนะครับ นี่ Drive Mode อันนี้ก็ดีมาก Drive Mode เนี่ยคือเราสามารถเลื่อนได้นะครับ เดี๋ยวผมจะกดให้ดูปึ๊บ มันจะเลือกได้นะครับ ว่าเราจะต้องการขับขี่แบบไหนนะครับ แบบ pure นะครับ Eco Drive นะครับ เป็นไฮบริดก็ได้นะครับ นะหรือเป็น power อยู่ที่การปรับการขับขี่เลยแล้วแต่เรานะครับ แล้วแต่เราเลยสามารถเลือกได้นะครับ ตัวนี้ก็จะมีตัวเบรกมือไฟฟ้านะครับ มี Auto Start Stop ด้วยนะครับ เรามาดูตัว ซันรูฟกันบ้างนะครับนี่ ปึ๊บเห็นไหมอันนี้เปิดได้นะครับ ปิดได้เลยนะครับ ตัวกระจกก็สามารถเปิดออกไปได้ด้วยนะครับ จะเป็นหลังคาแบบ panoramic roof นะครับ ก็ผมบอกเลยนะครับว่าคันนี้น่าใช้มากๆนะครับ แล้วมาเป็นมือสองนะ ราคาดีมากๆนะครับสำหรับคันนี้นะครับ เป็น Volvo นะครับ เอ็กซ์ ซี หกสิบ นะครับ T แปด Momentum นะครับ อันนี้เป็น ตัว Twin Engine นะครับ บอกแล้วว่าแรงม้าเนี่ยรวมตัวมอเตอร์ด้วยนะครับ อยู่ที่ สี่ร้อยเจ็ด แรงม้า ผมบอกเลยว่าพุ่งจริงๆนะครับ ใครที่หารถ เอส ยู วี นะครับ ใช้งานไม่ชอบแบบขับอื่นๆนะ ชอบขับแบบแรงๆสนุกๆนะครับ แต่ก็มีความประหยัดด้วยนะครับ เพราะว่าคันนี้ก็เป็น Plug-in Hybrid ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่หากันอยู่นะครับ คันนี้ตอบโจทย์แน่นอนนะครับ กับราคาที่สุดพิเศษเลยนะครับ เพียง หนึ่งล้านเก้าแสนเก้าหมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ผมบอกเลยว่าประหยัดกว่าซื้อใหม่แน่นอนนะครับ ได้เลขไมล์เพียง สี่หมื่น กว่ากิโลเมตรด้วยนะครับ ก็น้อยมากๆนะครับ ในสถานะแบบนี้นะครับ ลูกค้าบางท่านอาจจะมองแล้ว เอ๊ะ มันเป็นรถ เอส ยู วี นะครับ ดูคันใหญ่นะครับ ขับแล้วเทอะทะหรือเปล่า อืดหรือเปล่า ผมบอกไปแล้วนะครับว่าแรงม้าเท่านี้นะครับ บอกว่าบอกไว้เลยว่าน้องๆ SUPERCAR นะครับ น้องๆ SUPERCAR เพราะฉะนั้น อยากขับช้าๆ ประหยัดประหยัดก็ได้นะครับ รับส่งลูก หรือ วันไหนรีบๆนะครับ อยากขับเร็วๆก็ได้นะครับ ตัวภายในหน้าจอต่างๆนะครับ ก็ทำมาดูล้ำสมัยนะครับ เพราะฉะนั้นใช้คันนี้ขับไปได้อีกนานนะครับ ขับไปได้อีกนานนะครับ ลูกค้าท่านใดหาอยู่นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ตามเบอร์โทรนะครับ ที่ขึ้นไว้ให้แล้วนะครับ ตรงหัวข้อนะครับเนี่ยรบกวนกดติดตามกดไลค์กดแชร์นะครับ กดตกกระดิ่งสั่นๆนะครับ ถึงเวลามีรถเข้ามาใหม่ผมรีวิวเข้าไปนะครับ จะไปแจ้งเตือนที่ลูกค้าทันทีเลยนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ